สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว LED Lenser ML4 ตัว Limited กับ LED Lenser ตัว ธรรมดาตัว Warm Light นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า 2 ตัวนี้มีข้อแตกต่างอะไรบ้าง หรือมีอะไรที่เหมือนกันบ้างนะครับ เริ่มจากกล่องนะครับนี่ ตัวธรรมดาก็ เพื่อนเห็นไหมครับ จะมีตัวหนังสือเขียนว่า Warm Light ตรงนี้ นี่ครับ ส่วนตัว Limited จะเป็นสีเขียว จะเขียนว่า Green Limited Edition นะครับ เขียนตรงนี้ ครับ สเปคข้างกล่องเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับ ถ้าที่ดูจากภายนอกกล่อง ต่างกันแค่สีนะครับ สีกล่อง ตัวหนังสือสเปคเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ราคา เท่ากันครับ อยู่ที่ 1,480 บาท ราคาเท่ากันเลย 2 ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับว่า ข้างในเป็นอย่างไรตัว Limited กับตัวปกติ นี่ครับ เราแกะออกมาก็จะมีสายชาร์จ มีคู่มือ มีถ่านนะครับ นี่เป็นถ่านชาร์จ ถ่านถ้าเราไปหลายวันเราพกถ่าน AA ไปก็ได้นะครับ สำรองไว้ ถ่านสามารถเปลี่ยนได้ ตัวตะเกียง นี่ครับ จะเป็นสีเขียว เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ตัว Limited เดี๋ยวผมจะเอาตัว ธรรมดามาเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมแกะมาจากกล่องนี้ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู นี่ครับ จะเป็น สีดำกับสีเขียวนะครับ รูชาร์จเหมือนกันครับ เป็นแม่เหล็ก เหมือนกันทุกอย่างครับ ต่างกันแค่สี ฝาที่ใส่ถ่านก็เป็นสีเขียวกับสีดำครับ สรุปแล้วก็คือ 2 ตัวนี้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันแค่สี แต่ตัวนี้สีเขียวจะเป็นตัว Limited ซึ่ง ไม่รู้ว่าตอนนี้เหลือเยอะหรือเปล่านะครับ แต่ที่ร้านสิงห์บุรีเราตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ติดต่อสอบถามทักมาที่เพจร้าน singburi camping ได้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใกล้หมดแล้วรีบทักมานะครับ <laughs> ส่วนตัวนี้เราก็ยังมีของอยู่ หรือเพื่อนๆชอบสีดำก็เอาเป็นตัวธรรมดาก็ได้ครับ ถ้าชอบสีเขียวก็เอาเป็นตัว limited หรือจะ ซื้อไปสะสมชอบสะสมก็ นี่ครับ ซื้อไป2สีเลยก็ได้ครับ เอาไปเก็บสะสม โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ